สวัสดีค่ะ มา ไม่ได้ห่างหาย อุ๊ยทำไมชอบพูดคำนี้เนาะกลัวห่างเหิน <laughs> อ่ะคลิปนี้นะคลิปนี้นะ เป็นของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงสิ้นเดือนเลยนะเออถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเลยนะคะอ่ะเหลือ สิบ วันสุดท้ายต้องเรียกว่า สิบเอ็ด วันด้วยซ้ำนะคะ สิบเอ็ด วันด้วยซ้ำก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะถึงสิ้นเดือนเลยนะคะพฤษภาคม การงานการเงินความรักนะคะ บทสรุป สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในสิบวันที่เหลือนี้นะคะเริ่มจากคนวันอาทิตย์ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาขอพรกันนะคะเดี๋ยวเรามาขอพรกันก่อน โอมสิกเนสายนมหาขอความแม่นยำจงบังเกิด นะ วางตรงนี้ก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร <laughs> เปลี่ยนเหลี่ยมนิดนึงนะคะเปลี่ยนเหลี่ยมในการถ่ายทำในการทำคลิปนิดนึงอ่ะคนวันอาทิตย์นะคะตั้งจิตกันแล้วขอพรกันแล้วนะคะมาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะอ่ะ งาน เงิน นะความรักสุขภาพและบทสรุปนะจ๊ะ อ่าอ่าขยับนิดนึงขยับนิดนึงอ่า อ่าอ่ะเดี๋ยวนะขอขยับก่อนเพราะยังไงก็ต้องชูหน้าไพ่อยู่ละอ่ะ โอเคนะ เริ่มต้นที่งานนะคะในช่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนพฤษภานี้เราเป็นอย่างไรกันบ้างคนเกิดวันอาทิตย์ อุ๊ยตายแล้วงานสำเร็จงานดีคนส่วนใหญ่ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนในสิ่งที่ทำนะงานนี้ค่อนข้างที่จะติดต่อเขาเรียกว่าติดมีโอกาสที่ได้ติดต่อหรือดีลกับคนต่างชาติต่างประเทศนะจ๊ะ งานดีคนวันอาทิตย์บอกเลยว่างานดีมีความสำเร็จนะเอออ่ะมาดูการเงินสิเป็นอย่างไรสิบวันนี้ การเงินใบนี้มันเหมือนว่าการเงินที่เรามีอยู่ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ เพราะใบนี้มันคือความเบื่อหน่ายในสิ่งที่มีอยู่ พอมองการเงินปุ๊บไม่ได้ดั่งใจยังไม่ใช่ มันต้องหาอะไรเพิ่ม มันต้องลงทุน มันต้องต่อยอด มันต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร <coughs> อยากซื้อหุ้น อยากซื้อหุ้น อยากลงทุน อยากทำเนี่ย นะคะ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นลักษณะนี้นะคะ พอมองการเงินถามว่าติดขัดไหม การเงินมีปัญหาไหม ไม่ได้ติดขัด ไม่ได้มีปัญหา แต่อยากเสี่ยง อยากลงทุน อยากซื้อหุ้น หรืออยากลงทุนทำอะไร ให้มันต่อยอดเงินที่เรามีอยู่นะคะ นั่นคือสิ่งที่เราคิดอยู่ในช่วงสิบวันนี้นะคะ อ่ะ ความรัก อ๋อ ความรักคือดีงามนะคะ ใครที่โสดมีแฟนคบคุยกันอยู่มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์จะได้แต่งงาน หรือแต่งงานแล้วมีเกณฑ์มีบุตรนะ ใบนี้คือกำเนิด คือการกำเนิดการแต่งงานนะคะ เออ ขอให้โชคดี ส่วนใคร ส่วนใครที่ยังโสดอยู่นะ ใครที่ยังโสดอยู่แล้วไพ่ใบนี้ออก แสดงว่าคุณมีโอกาสจะได้พบรัก อาจจะมีคนแนะนำมาให้ ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำมาให้เพื่อนฝูง ฝ่ายผู้หญิงอะแนะนำมาให้อะไรอย่างเงี้ย เออ นะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้โชคดีนะ อ่ะ สุขภาพ สุขภาพใบนี้นะ หน้าออก หน้าออกเป็นใบการเงินนอกจะดีมากเลย <laughs> สุขภาพต้องบอกว่า ใบนี้ให้ระวังในเรื่องของการเปิดปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ กล้ามเนื้อต่างๆนะ ออฟฟิศซินโดรมก็มีโอกาสนะ work from home อยู่ที่บ้านนะ หรือแม้กระทั่งทำงานอยู่ที่ทำงาน ถ้าเราไม่ได้บริหารร่างกาย ถ้าเราไม่ได้อะไร มันก็มีโอกาสที่จะเป็น ออฟฟิศซินโดรมได้เหมือนกัน หรือใช้กำลังกายหนักมากไปนะ ใช้กำลังกายหนักมากไป ก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะถามว่าสาหัสไหม เรื่องสุขภาพไม่สาหัสนะ เออ ให้ระวังเรื่องกล้ามเนื้อแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ อย่าไปออกแรงอะไรเยอะ ค่อยๆ อย่างคนออกกำลังกาย เพิ่งจะเริ่มออกกำลังกายก็ค่อยๆ ค่อยๆ ไปทีละ step ค่อยๆ ไปทีละไปทีละ step แบบนี้เรื่อยๆ นะ หักโหมมากเกินไป เดี๋ยวจะกลายว่าจะปวดแข้งปวดขาปวดเมื่อยเนื้อตัวจะลำบากนะ อ่ะ บทสรุปเลยในช่วงสิบวันนี้ของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไร ใจร้อน วู่วาม เอาแต่ใจ ต้องให้ได้ อย่างนั้น อย่างงู้น อย่างนี้ ต้องบอกเลยนะ ความใจร้อน ความเอาแต่ใจนำพาความเดือดร้อนมาให้ตัวเอง แทบทุกเรื่อง ต่อให้แม้น ต่อให้ในแต่ละเรื่องล้วนเป็นสิ่งดีก็เถอะ ถ้าใบนี้ออกมาว่าคุณใจร้อน แล้วคุณจะทำให้เสียเรื่อง ตัวคุณเองเลยนะ เพราะฉะนั้นสำคัญอย่าใจร้อนใจเย็นๆและมีสติให้มากนะคะ เพื่ออะไร เพื่อที่ งานต่างๆ เรื่องต่างๆที่เรามันดีอยู่แล้ว มันจะได้ไม่ มันเขาเรียกมันจะได้ไม่ ไม่พังอ่ะ เออ ไม่พังเพราะความใจร้อนของตัวคุณ ความวู่วามของตัวคุณ ความเอาแต่ใจต้องได้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนู้นเดี๋ยวนี้ ต้องทำให้ได้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนู้นเดี๋ยวนี้ นะคะ มีสติสำคัญที่สุด อย่าใจร้อนนะ สรุปเลยว่าง่ายๆ การเงินคุณค่อนข้าง ไอ้การงานคุณค่อนข้างที่จะดีนะคะ การงานดีนะ การงานดี มีคนสนับสนุน มีโอกาสก้าวหน้านะ ติดต่องานต่างประเทศหรือไปดีลคนต่างประเทศนะคะ ดีลงานต่างชาติได้นะ การเงินก็เหมือนอยากลงทุนนะคะ อยากลงทุนอยากทำอะไร นะ เพิ่มเติมเพื่อต่อยอดเงินตัวเอง อย่างเช่นพวกการซื้อพันธบัตรรัฐบาลการลงซื้อหุ้นหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันสามารถต่อยอดตัวเองได้นะคะชอบเสี่ยงอยากเสี่ยงนะ ความรักไปในทางที่ดี มีเกณฑ์มีบุตร มีเกณฑ์แต่งงานนะคะ หรือใครโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีแฟนนะคะ มีคนแนะนำมาให้นะ สุขภาพก็ระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อนะจ๊ะ ในเรื่องของกล้ามเนื้อปวดเมื่อยเนื้อตัว หรือว่าเลิก work from home มากไปนิดนึงก็ ออฟฟิศซินโดรมเกิดขึ้นได้นะจ๊ะ บทสรุปบอกแล้วระวังอย่าใจร้อนให้ใจเย็นๆนะจ๊ะ อ่ะ จบแล้วนะคะ ในช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ ไม่ใช่แค่ตามวันอย่างเดียวในแต่ละ สิบ วันนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของครึ่งปีหลังของปีนักษัตรนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มในปีนักษัตรนะคะ ในครึ่งปีหลังนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ครึ่งปีหลังนะ ก็ขอให้โชคดีอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ Facebook Fanpage นะคะ อาจารย์เมโอมาริโอมพิฆเนศนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ เมย์จะมีไลฟ์สดนะคะ มีตารางไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ วันพุธและวันศุกร์นะคะ มาพบกันนะจ๊ะ แล้วก็สำคัญเลย โชคลาภใหญ่นะคะ โชคลาภใหญ่ก็จะไลฟ์สดก่อนวันหวยออกนะคะ มาพบกันนะจ๊ะ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สำคัญกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ